คือสีเราก็จะเหลวๆนิดหน่อยเนาะแต่ก็แต่ก็เวลาระบายก็ไม่ถึงกับต้องให้มันไหล
อ่าเหลว
แล้วก็แห้งก็คือพื้นยังแห้งอยู่ ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรกับเขามากเนาะ
ต้องใส่สีอะไร
ผมใช้ ผมใช้ไอไอ ultramarine ครับ งั้นเราก็ต้องตอนนี้เราไม่มี เมฆมันไอ้ฟ้ามันหายไปแล้วเนาะ
เราใช้รูปนั้นที่เราถ่ายไว้
เราก็ เราสามารถ อันเนี้ย
มารีนเรามันดี
เราเขียนเหมือนให้มันเป็นก้อนเมฆอะครับ ถามว่าต้องเดาเอาไหมก็เดาเอาหน่อยนึง ครับ เนี่ยดูให้ดูเหมือนว่าเขามีเขาเป็นก้อนเมฆครับ อันนี้เราก็เพิ่มความเข้มเขาอีกหน่อยนึง นั้นยังไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเหมือนหรือไม่เหมือนไม่เป็นไรครับ อันเนี้ย ก้อนเมฆที่เราชอบเขียนว่ามันกลมๆจริงๆไม่ไม่มันไม่ใช่กลมครับ เขาจะประมาณอย่างเงี้ย เขามีน้ำเฉพาะไอ้ตรงที่เราแบบอยากให้เขามีเมฆอะครับ ตรงนี้มันจะทำให้ภาพเราดูดูมีมิติ พอเราใส่น้ำลงไปปุ๊บในขณะที่มันยังไม่แห้งอ่ะพอเราลง มันก็จะมีแบบ สีๆพวกนี้อยู่ครับ แต่เขาจะนุ่มกว่าข้างบน เนี่ยครับ เราก็จะเห็นเหมือนมันมันมีเมฆๆอะเนาะ แล้วก็ ใครหรือใครมีเทาๆอีกหน่อยก็เติมเขานิดหนึ่งก็ได้ เนาะ
ช่วยเช็ดกูกัน
อาจารย์เสวัสดีครับ เนาะ แล้วเราก็ เขียนเข้าไปก่อนเลยโดยที่ยังไม่ต้องใส่ เนาะยังไม่ต้องใส่ดีเทลอะไรเกินไปครับ อ่ะมีหน่อยก็ได้แน่นศาลาเลยใช่ไหม เนาะแล้วเหมือนกันครับพวกนี้เราก็แบบ ใส่เพื่อให้พอรู้ว่าอ๋อเขามีฟอร์มเป็นประมาณอย่างนี้นะ
แสดงว่าถ้าเราเห็นรูปทรงมันเวลาเราวางแปรงเราก็ควรจะ อย่างนั้นไหมคะ ขยับแปรงให้มันไปตามรูปทรงมัน
ใช่ครับอย่างนั้นก็ได้ครับ
เห็นอาจารย์ทำอยู่
ใช่ครับ แต่ว่าข้อสังเกตก็คือไอเนี้ย สีเราไม่ได้เข้มมากเนาะ
อืม
เรากำลังจะแยก เริ่มเห็นองค์ประกอบนะครับว่ามันเป็นประมาณยังไง
วัตถุหนึ่งสีหนึ่งวัตถุหนึ่งสีหนึ่ง
ใช่ใช่แต่ว่ามันก็เห็นไหมว่ามันเป็นสีใกล้เคียงของมันเองอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ผมกลับ ให้ไอ้นี่ดูสว่างกว่า
จิ้มตรงนี้จะน้ำตาลจิ้มตรงนี้จะม่วงหน่อย
นิดหน่อย
แล้วก็เหลือบเหลือบ
เนี่ย
ค่ะ
เราก็จะให้ไกลอะเข้มกว่าแล้วมันค่อยๆจางจางจางลงมาครับ มันจะมีสองอย่าง อีกอันหนึ่งข้างหน้าเข้ม
ค่ะ
แต่เนี้ยผมชอบเขียนเป็นข้างหลัง ข้างหลังเข้มกว่าข้างหน้าหน่อย และไอเนี้ยเข้มกว่าข้างหน้าอีก
อ่าโอเค
นั้น ใบก็จะเป็นใบเล็กๆเนี่ยเราก็เหมือน เหมือนจุดเขาอะครับ เห็นไหมว่ามันมีใบสองประเภทเนาะต้นไม้ไอ้เขียวเข้มอีกอีกประเภทหนึ่ง อ่า อันนี้หนึ่งชุด เอ่อเขียวที่ผมใช้เป็น olive green นะครับตัวนี้ ไม่ต้องตามทั้งหมดก็ได้นะครับแต่บอกให้รู้ไว้เท่านั้นเองครับ อันนี้ผมเป็นไว้เพราะว่า ผมจะขึ้นเส้น เนาะเส้นที่เป็นกิ่งมันแล้วก็ อีกอันหนึ่งที่เป็น ที่เป็นต้นที่มันเขียวเข้มเนาะ เราก็ก็เติม เพื่อไม่ให้เขาเด่นมากนักเราก็เติมเขา
นี่สลัดสีเลยเหรอ
อืม พอแล้วพอแล้ว เปลืองสีเปล่าๆอย่าเล่นนะ มันไม่ได้สลัดลงรูปสลัดลงไปเรื่อยไม่ได้ อ่ะเก็บเลยถ้าเกิดว่า พอแล้วก็ไปนั่งหรือว่าจะเขียนเป็นเส้น นะ เก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดได้เลยครับเอาผ้าเช็ด ฮะ มีสิก็เตรียมให้แล้วไงจะเอาไหม
อืมสวยจัง
ชูรูปนิดนึง
จริงๆผมลงง่ายๆเนี่ยแหละครับแต่ว่าพอมันมี มีโทนของสีอะครับมันก็จะช่วยให้เรา เราสนุกขึ้นมีเข้มบ้างมีจางบ้างเนาะ
กลับด้าน
เดี๋ยวนะครับน้ำตาลเข้มใช้ตรงนี้ได้ด้วย
เนี่ยดี
บางคนเหมือนบอกว่าเหมือนหลอกกันเนาะ อาจารย์พอบอกว่าไม่มีดีเทลมาเริ่มมาแล้ว
ดูสนุกสนาน ปีห้าแล้วเหรอ ปีห้าที่ไหนลูกมทรมทรเหรอ
อืม
อันนั้นมห้า
นั้นนั้นนั้นมห้า
ปีห้ากับมห้า
เยอะแหละ
หมายถึงมห้ากับ
มห้านะ ไหนไหนชูให้ดูหน่อย
ดูดูดูมห้าก่อนดูมห้าก่อน
เอาใหม่มา พลิกพลิกมห้าดีกว่า อ่าหันมา หันมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เสร็จไม่เป็นไร
อาจารย์จะผสมสี
อ่ามห้าก่อนนะหันมานี่อ้าว
พยายามจิ้ม
เนี่ยน้ำตาลมันเป็นน้ำตาลเข้มอันนี้ครับมันก็
ทำให้ปีห้า
ปีห้ามา ปีห้ามาลูก
ทีละในถาดเดียวกันจะจิ้มตรงไหน
ได้โยได้นะ
ได้อยู่ปกติผมแปลว่าไม่ได้นี่อย่าบังหน้าสิครับ
อืม
สามสอง
เราต้องเปิด
เนาะ อันนี้ก็คือแบบให้มันสนุกขึ้นนะครับอันนี้
เราแค่ถ่ายไว้เป็นข้อมูลเพื่อเอาไว้ใช้ประจาน
โหอาจารย์ท็อปโหดเนาะใช้ประจานเลยเหรอ
คมอ่ะเห็นหน้าถึงขั้นเห็นสิวอ่ะ เราดีแหละ จะบอกหม้ออันนี้มาจอยจะบอกหม้ออะไร
แล้วนะ
ต้องเซ็น มาวาดสีไหมใช้ปากกาวาดสี โอ้โห ไม่ใช่มาเอาสีมาทาสีไม่ใช่นะหมายถึงว่าวาด โอ้โหนี่อะไรเนี่ยต้นอะไรเนี่ย โชว์หน่อยดิ โชว์หน่อยดิให้ดูหน่อยดิ แต่เราสามารถ วาด เสร็จแล้วเหรอนี่คืออารมณ์เหรอ
ผมผมมีรถคันหนึ่งแล้วก็มีคนนะ
ฮะ
นี่มีคนด้วยนะนี่มีรถคันหนึ่งอยู่ตรงนี้
โอ้อาจารย์ขอขอตะกิบ
คนเอาไว้ก่อนเนาะ เราก็ เอาระฆังคว่ำนี่ก่อนเลย
ถ้าเซนใช้สีเขียวก็จะ
แล้วก็ดูตามของจริงด้วยหน่อยครับ ผมลงเรียบๆไปก่อนนะ
พอเริ่มฐานมีความเข้มก็เพิ่มสีอะคะ
ใช่ครับ
ระวัง
เอาแดดมาพอดี
ไม่ต้อง
แดดเริ่มมาช่วยเราแล้ว
คนมีบุญนะครับเนาะ
เนาะ
คนมีบุญก็อย่างเงี้ยนะ
ว้าว
ไม่อยากจะเชื่อ คิดอยากได้ คิดอยากได้อะไรก็มาแล้ว
ขอ
สงสัยต้องไปหยอด <laughs>
ของงวดนี้เลย
อืม
ใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่เราต้องการก็คือ feeling ที่ที่เกิดอย่างนี้ เขาว่าเขามีคิ้วมีบัวนะเขามีน้ำหนักอะไรประมาณนี้นะ
แสดงว่ามีน้ำหนักหนึ่งน้ำหนักสองน้ำหนักสามน้ำหนักสี่ไล่ไปเมื่อวานไม่ได้ดูหนูก็ลงไปเลยค่ะอาจารย์อาจารย์อยู่ข้างหลังหนูไม่เห็นหนูก็ปื๊ดไปเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเออ
ใช่ใช่ อ่าอ่า อย่างเงี้ย อันนี้อย่างนี้มาก็เราก็อยากตามบ้างเงี้ยครับอยากตามบ้าง
อ่า ค่ะ
แต่ว่าไม่ต้องแบบว่ามันถูก
เป๊ะ
เป๊ะทั้งหมดเนี่ยครับ
ขนาดนั้น
เนี่ยผมมั่วให้ดูก็ได้
อืมค่ะ
เนี่ยผมมั่วให้ดูได้แต่ผมอยากอะ เพราะเราไม่ได้ลากเส้นตรงถูกไหมครับว่ามันเป็นหยัก
ต่อไปเราจะใส่หัว
อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรมากลงสีเหลืองไปตามนั้นเลยครับ
คุณรู้จักต้นต้นตะเกียบตอนจีนไหม ที่ผูกผ้าสามสีด้วยนะ
สีทองเนี่ยคือการต้องสะอาด
แล้วก็มีใบโพธิ์ข้างบนใช่ไหม ใบโพธิ์สีน้ำเงินเขียวๆเข้มๆนี้ใช่ไหม อย่าอย่าไป เขาเรียกอะไรครับ อย่าไปแบบเน้นมันมาก พอให้มันเห็นเห็นโทน พอพอให้เขาเกิดโทนในนี้ผมเป็นช้างเอาไว้ ให้รู้ว่ามีอาคารทรงมณฑป ไหมครับ เราก็จะเห็นฟอร์มมันแต่ว่าไม่ใส่ detail ครับพวกนี้เราก็ใส่ใส่น้ำหนักให้เขามี
ตัวรถล็อก
มี detail ไม่มี detail นะ แต่ว่า ไม่ชัด
มันแสนยากค่ะตัวมันเล็กมากเลยค่ะอาจารย์ ช้าง
สามร้อยสาม
โอ
อ๋อมีช้างข้างหน้าด้วย
้ มีมีมีเห็นอยู่สามตัวมั้งคะ
อย่านะ ปากก็จะหลอกว่าเหมือนไม่มี detail นะ แต่ว่าพอถึงเวลาก็ใส่นะ
อาจารย์ว่าไปเลย
ไม่เป็นไร กินนมไปด้วย ไหนนะ
หันขึ้นมาทีไรอาจารย์ก็คือแบบ
เห็นคีย์สำคัญเนี่ยว่ามีแค่งวงช้างที่ชัดครับ แล้วก็ตะคุ่มตะคุ่ม
มันเย็นดีเป็นโฮม
โอ้กะ ขาว เนี่ยขาวอะ งามเนาะ สาวงามมาก ก็เป็นออกงามแล้วล่ะสาวงาม ลูกเปื่อนลูกเปื่อนลูกเปื่อน
ต้องดูผิดนะก่อน
ดื่มนมด้วยดื่มนมด้วย
โอเคฉัน
น้องเซนน้องเซนทำอะไรอ่ะ
โอ้ปั๊มติดด้วยนะ
เซน
ทำอะไรทำอะไร
นอกโจทย์นะไปล้างมือเลย มาที่ก๊อกน้ำเลย ระวังโดนเศษแก้ว มาล้างมือ
เพื่อทำให้โครงช้างมันชัด
อืมหนักกว่าเดิมอะ
แล้วก็ เติมอะไร สวยๆหน่อยนะครับ
ช่วงสอง ชั่วโมง
ปาดหน่อย ผมปาดอย่างนี้เลยนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวดูละ คือเป็นเงาเงาเฉยๆเลยใช่ไหมคะไม่มี detail
ใช่ครับ เป็นเงาๆเฉยๆเลย
สีนี้สวยจัง
มันก็น้ำเงินน้ำเงินผสมน้ำตาลนิดๆอะไรเงี้ยครับ
โอ้ปาก ว้าว ต้องพู่กันใหญ่เดี๋ยวไปใช้พู่กันใหญ่ที่บ้าน
นี่ครับ ยืมตรงนี้ก็ได้ครับปาดเลยครับ
นี่นี่ครับนี่ครับ ไม่ต้องที่บ้านเลยครับป่าเลยครับ
<laughs> ไม่ต้องที่บ้านเลยครับ เอาที่นี่ให้เสร็จเลยครับ
อ๋ออย่างนี้
ปาดไปเลย
เว้นเว้นหน่อย
อืม เสร็จแล้วเราก็เราก็เติม detail ของเขาเนาะที่มันเป็นแบบ ดำๆที่ดำๆที่ที่เข้มๆเนี่ยครับ
อันนี้คือนะคะ
อ๋อครับ
Yeah, yeah. A psychology psychology college, yeah, university. อ๋อโอเคก็มีเงาอยู่แต่ว่าไม่มีเส้น
ถูกไหมครับ
อ๋อ
กิฟถ่ายไว้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
คือคือ detail เขาจะต้องไม่แข็ง
อืม ขาวๆนี่อาจารย์ตั้งใจเว้นหรือเปล่า
เดี๋ยวนะครับในนี้ เห็นว่ามันจะมีพวกเงาพวกนี้ลงถูกไหมครับ
ค่ะ
อุ้ยมันเหมือนเปียกบนเปียก ไปเติม
เดี๋ยวเราไปดูตอนที่อาจารย์
เขาก็จะแบบเบอร์เบอร์
เรียบร้อยแล้วมั้งคะ
เดี๋ยวเราไว้ตามงานอาจารย์ คราวที่เราที่โดนล็อกล้อไปแล้วรอบหนึ่ง เปล่าโดนตรงนี้มา Thank you so much. Thank you to you.